อย่าคิดมาก
โฆษณาเนี่ยคนด่ากันอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก ไม่ไรเวลเราอย่างนี้แหละ เราเราเล่นเกินไปต้อง
เอาไปวันถามเลย
เล่นเกินไปเยอะ
อ่ะน้องชายสวัสดี เอาจริง ๆ จังหวะนั้นเราก็คิดว่าจะเอาอยู่แล้วนะ แต่พอเขาไม่ลงในในใจนี่เราคิดยังไงตอนนั้น
นะครับ อ่าตรงนี้ โทษครับ
ไม่ไม่ได้คิดอะไรครับ
ไม่ได้คิดอะไรสู้เต็มที่อยู่ใช่ไหมไปโดนอะไรครับลูกนั้น
แล้วโดนเข่าครับ
โดนเข่ามาก่อนแล้วมันจุก ไอ้ลูกศอกลูกหมัดนี่ทนได้อยู่แล้ว แต่เผอิญถือว่า จังหวะเราต่อยด้วยไหม
จังหวะหายใจพอดีครับ
อ่า จังหวะเราต่อยด้วยแล้วเขาแบบสวนมา เป็นไงน้องอยากแก้มือไหม
อย่า
ต่อยกันมันมากแฟนมวยชอบมากเลยนะครับน้ำหนักนี้เลยไหม
ร้อยยี่สิบสามไหมครับร้อยสองยี่สาม
เอาสักร้อยยี่สาม
ครับ
ฝาก FC แฟนคลับหน่อยน้องชายเอาใหม่
ครับ แล้วไฟต์หน้ามาแก้ตัวใหม่ครับไฟต์นี้ทำเต็มที่ครับ
ใช้คำว่าขออนุญาตแก้ตัวใหม่ครับนี่ครับโอ้โหเป็นกำลังใจให้นักมวยด้วยครับ
ครับ นี่ก็เป็นราวีนะครับ
เพชรโทชนะน็อกครับก็ถือว่าน้องมาต่อยกันสนุกอ่ะถามผมแบบบางทีแบบเฮ้ยเป็นผมผมไม่เดินก็ได้โอ้ผมกลัวเจ็บนะครับ
ใช่ครับ
แต่นี่ไม่นะครับ
แลกกันสนุกเลยนะครับสำหรับคู่นี้อืม
เออถือว่าเข้าไปแลกกันเลย
ใช่
โทเนี่ยแต่เขาน่าจะเวทเล็กกว่า
เอาน้องไปขอขยับเวทเหมือนกันสักร้อยยี่สิบยี่สิบสามยี่สิบสองยี่สิบสาม
พยายาม
ตรงที่บอลตามสักนิด
ถ้าราวีนอนแต่ยัง
อ่ะน้อง อยากขอบคุณใครบ้างวันนี้
ขอบคุณในวามิครับแล้วก็ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ครับ
เอาจริง ๆ ตอนที่เราเหมือนท่าจะลงไปเนี่ยเราคิดอะไรอยู่ในหัวเรามีอะไรอยู่ตอนนั้น
สู้อย่างเดียว
ถวายหัวเลย ไม่สู้ก็ไม่มีรูชนะ จังหวะนั้นเป็นจังหวะไหนเป็นจังหวะดักเข่าเขาบอกเขาบอกว่าเขาโดนเข่าเรานะเขาเลยลง
โดนโดนเขาต่อยหมัดอะ
ก็
เข่าแล้วก็ตามด้วยหมัด
หลังเกมนะครับ
นะครับเขาบอกว่าอยากจะแก้มือหน่อยเราคิดว่ายังไงน้ำหนักไหนดีน้อง
ร้อยยี่สิบสี่อะ
ร้อยยี่สิบสี่ใช่ไหมอืมก็ถือว่าถือว่าน่าจะได้กันอีกสักภาคอยู่นะครับปล่อยกันสนุกมากเลยหูยแฟนมวยน่าจะติดตามไปอีกนานเลยครับน้องๆโอเคครับเป็นกำลังใจให้ครับ
นี่ครับ ก็เป็น
ใจใจเย็นใจเย็น
สายตาบวมเลยนะครับ เจ็บเจ็บครับ เจ็บ
โอเคไปดูมวยคู่เอกกันครับเพื่อนๆครับ
ก็ ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้ครับ